ครับผมเชฟเอสแห่งร้านยำแหลก ผมจะมาทำยำ แซลมอนกุ้งสดปูม้าส่วนผสมมีผงนัว มะนาว น้ำเชื่อม น้ำปลาพริกปูม้า มะเขือเทศ ตะไคร้กุ้งสดหัวหอมมะม่วง แซลมอนผักชีฝรั่ง มะนาว เริ่มทำกันเลยนะครับ ผงนัว มะนาว น้ำเชื่อม น้ำปลา
เอาไก่เยอะ
พริก อันนี้นะครับ อร่อย ต่อไป ใส่มะเขือเทศ ตะไคร้ซอย หัวหอม มะม่วง ผักชี ฝรั่ง มะนาวหนึ่งฝา คนให้เข้ากัน แซลมอน กุ้งสด เราเอาตัดหางออกด้วยนะครับ ปูม้า คนให้เข้า